ยังมีอีกหลายเรื่องเลยที่เราไม่รู้ ซึ่งครูโน้ตบอกหมดเลยนะคะ ที่สำคัญอะจับมือทำค่ะทุกคน
มีความเข้าใจในการใช้ระบบการยิง ad มากขึ้น เนื่องจากบางทีเรายังไม่มีพื้นฐาน แต่ว่าพอได้เรียนแล้วก็มีความเข้าใจในระบบมากขึ้น
ได้ทริคหลาย ๆ อย่างเยอะมากเลยครับ แล้วก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยไม่
แต่ว่ามาได้ความรู้ใหม่ได้เทคนิคนะคะเอาไปต่อยอดได้ทั้ง TikTok แล้วก็ Facebook
ทำให้เรามีเหมือนจะเป็นมืออาชีพมากขึ้นเนาะ <laughs> อะไรจากที่แบบเราไม่ไม่ไม่รู้ก็ทำให้รู้ลึกซึ้งขึ้นนะคะ
อะไรนะคะที่ยังมีความสนใจในการที่อยากจะยิง ad หรือทำโฆษณาหรืออยากติดเครื่องมือเพิ่มเติมศึกษาเพิ่มเติมนะคะทักไปหาครูโน้ตเลยนะคะ
นี่คือคุณได้ครบมากเลยครับถือว่าคุณโน้ตเจ๋งจริงฮะยอมรับเลย สุดยอดครับผม
ไปประกอบธุรกิจของเราได้ได้ดีขึ้นนะแล้วแบบเข้าใจง่ายอาจารย์สอนดีมากเข้าใจง่ายและเราสามารถไปประกอบธุรกิจเราได้เลย
อยากให้มาเรียนกันเยอะๆนะคะสำหรับใครที่กำลังสร้างตัวตนในโลกออนไลน์แล้วก็สร้างร้านค้าในโลกออนไลน์บอกเลยว่าปังแน่นอนค่ะขอบคุณค่ะ